โอ้ยีราฟ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เอาของวางนี่ก็ได้พ่อ
ยีราฟกินหญ้านะคะ
เขาจะกินอีกก็
เป็นฐานะ
โอ้ยมันกินใหญ่เลย
หาไม่ได้มันก็ไม่
เห็นไหมยีราฟกินใหญ่เลยไหมคะ
อะไรอ่ะ
ระวังระวังระวัง
เอามามามา
อ่ะหนูกินก่อน
น่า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  รอกล้วยแล้วน่ะ
ใบพลู
เอาว่ามีแบงค์ร้อยป่ะเธออ่ะ
ไป
อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมารอโอ้ยมา
มารอเร็วๆปะถืออันนี้ด้วยดิช่วยมาถือด้วยถือตะกร้าด้วย ไปด้วยกันไปด้วยกัน
อ่ะมา
ไปเร็ว
มารอมารอโอ้มาเอียงคอรอแล้วเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าว
มา อ่ะ
เดมาถือเร็ว
มาถึงก็โหเปิดก๊อกน้ำเลย
ใคร
ม้าลายอ่ะ
เปิดก๊อกน้ำรอเลยเหรอ
เฉียโอ้ยมา ยีราฟยีราฟมารอค่ะ
ถือได้ถือ
โอ้ยีราฟก็อยากได้นะคะ
มารอดูมา
มาก็รอยีราฟก็รอ
อันนี้นี่อันนี้ถือนี่ ถือจับ จับด้วยกันนี่จับกับหมามาเร็ว
ถือไม้ทีเดียว
เนี่ย เห็นไหม รอเห็นไหม
อ่ะเธอ
เนี่ยถืออันนี้ถือที่น้องถือนี่ ถือแล้วถือแล้วถือแล้ว
ถือหน่อยถือหน่อย
ถือหน่อยเร็ว นี่ม้ารอนู่นตัวนู้น
โธ่น้อง
เร็วถือเร็ว
มาถึงที่นะเร็วให้ม้าหน่อยเร็ว
วิ่งม้ารอเร็ว
เออม้าบอกแฮ่ โอ้ยยีราฟน่าสงสารเธอ
อุ้ยรอแล้วรอแล้ว ไปดีเดินมา
เดิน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  เอามามามาเดี๋ยวฉันเสียบไม้ด้วยอ่ะ เธอเอามามา
อันนี้ไม้นี่นู่น
เอาให้ยีราฟมา
ถืออ่ะ
เอาวางไว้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 
ไม่เอาไม่เอาไม้นี้ไม้นี้ ถือนี้นานล่วงเลยเห็นไหมไม่เอาเนาะ ปล่อยปล่อยอันนี้ไม่เอา ไม่เอา
อึ๊บเอ้ย
อันนี้
อ่า
อันนี้เอาถือไหน เราวิ่งไวจังวะ อ่ะ ถือนี่อ่ะไปป๊าป๊าไปแล้วนะ
อืมเห็นไหม
ถือนี่เราไปป๊าป๊าไปด้วยไป่
ยีราฟเก ง
ไปป๊าป๊าไปด้วยถือเร็ว ไปด้วยกันเร็วมาเร็วมารอนี่ค่ะตัวนี้เร็ว
มาเร็ว ให้ตัวนอกดิอ่ะ
ตัวนี้เมื่อกี้เขาขออยู่ เยี่ยมอ่ะดิน้องอ่ะแล้วเนาะ
อีกตะกร้าหนึ่งใช่ไหม
อ่ะถืออ่ะเดถือ เมื่อไหร่เดจะถือ
เอาถือไม้อ่ะถืออ่ะ
อันนี้อ่ะ
ให้เขาถือไม้งั้นไปอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาถือไม้ไปอ่ะ
เห็นไหมยีราฟเห็นไหม
ให้ยีราฟอ่ะให้ยีราฟอ่ะ โอ้โหถือไม้อย่างเดียว
ไม่เอาเดี๋ยวโดนเขาค่ะ No
กล้วยเอามาอีกตะกร้าหนึ่งมาเดี๋ยวฉันดูลูกให้ ถือไว้ถือไว้
อ่ะ
อีกตะกร้าหนึ่ง
อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ถือ โอ้ยมันจะฟาดหน้าแม่มาแล้ว นู่นมานู่นคนนี้เร็ว
เอาเสียบเอากล้วยเสียบไม้เขา เอากล้วยไปเสียบไม้เขา เอาแม่ละเอาแม่
เดี๋ยว
ยีราฟบ้างอ่ะยีราฟตรงนู้นบ้าง
มาแล้วมาไม่เอาเดี๋ยวมันจะทิ่มหน้านะออเดย์
เอาแม่เร็ว
มาเร็วมา
เย้ อ่ะเดี๋ยวเขาจะม้วนเขาจะม้วน เออ
เอาวางไว้วางไว้ไม่ต้อง ให้มาทำให้ปล่อย ถือเนี่ยถือถือเอาให้ม้าเดี๋ยวเอาให้ม้า ไป ให้ยีราฟ
เอาให้ยีราฟใช่ไหม เอามาช่วยจับมาเอามาช่วยจับมาเอามา
เอาเธออุ้มมาล่ะมานี่มาฉันถ่ายให้เธออุ้มให้ลูกเธออุ้มลูก
มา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 ป้าอุ้มมา
อุ้มให้ป๊าป๊าอุ้มนะ
อุ้ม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 ไม่ป้าอุ้มไหม
นี่ไงป๊าป๊าอุ้มเร็วป๊าป๊าอุ้มไปดูยีราฟ
อึ๊บอ่ะอึ๊บอึ๊บอ่ะจับไว้
เออป่ะ
จับไม้ไว้ จับไม้จับไม้อ่ะจับไม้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 
เดี๋ยวเอาหันทางไหน
ไม่จับไม้ดิ มาเร็วเร็วอึ๊บเอาจับไม้ อึ๊บนี่นี่นี่ เย้ตบมือหน่อย ตบมือเก่งค่ะ
เอาอีกไหม
มามามา
หมุนไหมทางนู้นบ้าง ให้เห็นเยอะๆหน่อย ไปทางนู้นไปทางนู้น
เห็นเยอะๆหน่อยคืออะไรวะ
ไปทางนู้นดิไปทางนู้นดิ
นั่นเนี่ย โอ้ย
มันไอ้นี่ไง ว่ามันจุก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเละด้วย สภาพ
เอาจับไหม จับไม้มาจับไม้จับไม้จับไม้
ระวัง
จับไม้จับไม้จับไม้ ยีราฟ นี่เก่งค่ะ
เก่งโหเก่งตรงไหนวะ
ตบมือเอาอีกไหมอีกไหม อีก
หมุนไปทางนู้นไหม ทางนู้นเห็นม้าลายด้วยมา
อ่ะ
ชึบชึบ
ตัวไหนเอามาลายมาลายเอามาลายเอาจับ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 มาจับมาลายละ เอามาลาย เก่ง ทำปากทำปากทำปาก
หย่อมหย่อม
โอ้เริ่มให้เก่งแล้วมาจับจับก็จับแล้วมาจับจับจับ ยีราฟเหรออันนี้ให้ยีราฟหรือ
ยีราฟยีราฟยีราฟ
มาลายอะไรให้ลายก่อนนะให้มาลายก่อนนะ ทำปากเลย เล่
ดูท่าละ ยีราฟยีราฟยีราฟ
อันนี้ให้อะไรให้ยีราฟเนาะ ให้ยีราฟเนาะอ่ะยีราฟ เอายัง ฮึบอ่ะเอามองยีราฟดิ
เออรองเท้าหลุด
จับจับจับมองยีราฟนี่นี่ เก่งตบมือค่ะ
เย้ตบมือ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บด้วย บ๊ายบาย ฮะ
เท้าหลุด
โอ้นี่วัวเลยคะ วัวตัวสีนะคะ นี่ดิ
พี่บัวน้อยนะ บ๊ายบายพี่บัวพี่บัวจะกิน
วัวตัวสีนะคะ
หญ้ามาให้แก
ถ่ายรูปให้หน่อยดิเอาไม่ได้พ่อถ่ายวิดีโออยู่
เขานะคะ เขานะโอ้เขาเยอะเลยเขาดูภูมิเบลอเลย
โอ้ดูดิ วัวไหม
เดี๋ยวไปดูต่อไปนะคะ
ด้วยนะครับเราจะไม่
ไหนคะให้หนูเหรอคะ ไหนหยิบให้หนู ให้ม้าไหมเอาไปให้ม้าไหม
นี่มันแบบนี้ใช่เหรอ
ให้ม้าได้ให้ม้าได้ ให้ม้าได้แพ้ได้ไปไปไปเอาไปให้ม้าไป ไปเดินไป เดินไปให้ม้าไหม
เด็กก็ชอบเล่น เด็กก็ไม่ร้อนหรอก
เอาไปให้แพะก็ได้นะ
แกะ
เออไปให้แกะก็ได้นะ
โอ้โหลูก กระต่ายก็มี
หนู
กระต่ายให้หนูด้วยดิเรา
ไว้ถังไหม เออระวังมือด้วยนะ
เก่งมาก
ระวังมือให้ให้มือเขาค่อยมัน
มามาช่วยไหมมามาช่วยเอาเหรอ ไม่เอาเหรอ
เฮ้ยระวังมือ
ไม่โดนหรอก
ฟันมันแข็งแรงนะจ๊ะ
โดนเยอะไม่มีแล้วอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ต้องอันนี้ อันนี้
เขาจับยาวๆไว้เขาจับห่างๆเธออย่าเขาจับใกล้ๆเธอ
เออมาช่วยมาไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าจับอย่างนั้นค่ะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้เออเออปล่อยเออ
เออ
มามาสอน
ให้เขาจับก้านอ่ะ
นี่จับตรงนี้อ่ะจับตรงนี้เออยื่น เออ
มันดึงเลย
เออ
ไอ้แสบ
มามาทำให้สอนนี่ เบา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  เบาๆเออเออเออนี่ตรงนี้สิอันนี้สิ ตรงปลายนี้ตรงปลาย
ไม่ใช่แพะนะลูก นี่มันม้านะลูก
ม้าลูกฟันเขาแข็งแรงค่ะ หูเคี้ยวดังเกียบเกียบเกียบเลย ยื่นยื่นนี้ยื่นไปปลายนี่ ยื่นปลายปลาย มาวิ่งไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ไปไหนเอาไปให้ไหนเอาไปให้อะไรต่อเอาไปให้หนูต่อเหรอ เอาไปให้หนูต่อดิไปไป เดี๋ยวคันหรอก เดี๋ยว เริ่มคันหญ้าแล้วสิ
เกาเห็นไหม อันนั้นอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของนก